แบตเตอรี่น้ำนี้เหมาะกับคนที่ใช้รถแบบไหนอะไรยังไงครับช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
แบตเตอรี่น้ำนะเป็นแบตเตอรี่ที่มีความทนทานสูงนะเหมาะกับคนที่ใช้รถทุกวัน แล้วก็ใช้รถอย่างน้อยวันละ 20 กิโลต่อวันนะเพื่อให้ความเข้มข้นของเคมีในแบตเตอรี่เนี่ยสามารถทำให้เก็บไฟได้นานนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะแบตเตอรี่น้ำต้องดูแลเติมน้ำกลั่นทุก 1-3 เดือนนะคะต้องเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนที่มีเวลาดูแลเติมน้ำกลั่นให้กับแบตเตอรี่ด้วยนะคะมิฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่จะเสียไวก่อนเวลาอันควรข้อดีของแบตเตอรี่น้ำนะส่วนใหญ่ทำจากพลวงนะที่มีความแข็งแรงมากนะคะถ้าเรามีการดูแลดีระดับน้ำไม่ต่ำแล้วก็ขั้วสะอาดเนี่ยแบตเตอรี่น้ำก็สามารถใช้ได้นานถึง 4-5 ปีเลยนะคะนี่คือข้อดีและข้อจำกัดของแบตเตอรี่น้ำนะดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้แบตเตอรี่ครั้งต่อไปอย่าลืมให้เลือกให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะเพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะคะ คลิปถัดไป เราจะมาแชร์เรื่องแบตเตอรี่แห้งกันรอดูนะคะ